มาครับไปนี่พี่น้อง ปักเบ็ดนะ ฝุ่นครับ สาม นอนอยู่ทั้งหมด นี่ที่เงี้ยไอ้เงี้ยหอกเข้าไปนี่ เหยื่อหวก น้ำบ่ไหลไปไหนครับนี่ นี่กำลังใส่ขึ้นไปนี่ทางถึง เอา เดี๋ยวมารอติดตามชมครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวขอใส่ไปกันครับเด้อ พูดนะตะเวนลงไหมครับ โอเคครับผม มาครับ คือบ่ ปลาอย่างน้อยนี่ น้องนี่ นี่ครับ เจียมๆเลย มาครับยามรอบแรกนี่พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วนี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยนี่ครับ ไซโลครับผมไซโล เฮ้ย อีกแล้วครับผม ไซโล นะครับ นี่ก็ไซโล ครับผม เดี๋ยวขอปลดกันนะครับเด้อ มาครับ อีกแล้วครับท่าน อันนี้ดุกครับผม ดุกดุกดุก ดุกครับผม
เออคือหมานแท้ อันนี้ซื้อมาหรือจังไดนี่ ปลาได้หลายแท้
ดุกล้วนๆใส่คนละ60 พัน
ปลาเดี๋ยวเอาใส่กันว่ะพี่ก๊อฟ อู้นำปลาดุก